สังสารวัฏวังวนแห่งภพทุกๆชีวิตต่างต้องเวียนว่ายตายเกิดวกวนอยู่ในวังวนแห่งนี้อย่างไม่อาจปฏิเสธได้สัตว์โลกที่ทำกรรมชั่วจิตใจหมองมัวด้วยบาปอัุศลยอมส่งผลให้บังเกิดในทุกขติมีวบยูมิมสีอาติ รบภูมิคุ้มต่างๆที่สุดสยดสยองเราร้อนรุนแรงเจ็บปวดทรมานเนินนานดุดการดุดมิ่ง มหานรกขุมที่ห้าโทษของน้ำเมาในมหานรกขุมที่ห้าตอนที่สี่ หานรกพบภูมิแห่งความมืดทุกสปปรรพสิ่งล้วนแต่เป็นสีดำมีแต่เพียงนานในรยบาลเท่านั้นที่มองเห็นสัตว์นรกได้ด้วยอำนาจแห่งกรรมเหตุการณ์ที่จะได้รับชมต่อจากนี้ได้มีการปรับระดับความมืดในส่วนของมหานรกให้ลดน้อยลงพร้อมทั้งได้เพิ่มสีสันในบางส่วน ดวงตาและฟันของนายในรีบาลเพื่อให้อยู่ในระดับที่ดวงตาของมนุษย์พุทธชนทั่วไปสามารถแยกแยะมองเห็นได้รสชาติที่น่าลิ้มลอง ความสนุกที่คุณดื่มได้รถละมุนถึงปลายลิ้นสุราดีของไทยเบียสำหรับคุณ วิบากกรรมของผู้ส่งเสริมการขายน้ำเมาพวกที่หเจ้าของบริษัทรับทําโฆษณาขายน้ำเมาพวกที่2นักคิดนักออกแบบโฆษณาขายน้ำเมาพวกที่สามนายแบบและนางแบบโฆษณาขายน้ำเมาพวกที่4 ูสนับสนุนเผยแพร่การดรื่มน้ำเมาให้ขยายออกไป ีผู้ส่งเสริมการขายทั้งหลายเมื่อตายลงสู่มหานรกคุมที่ห้าก็จะมาบังเกิดณสถานที่เดียวกัน สัตว์รบรายนี้คืออดีตเจ้าของบริษัทร,รับทําโฆษณาขายนำา้ำมันเมื่อมันเกิดขึ้นในท่ามกลางความมืดและเรารอ้อนก็จะมีแต่ความวาดกลัวระคนสับสนไม่ทราบว่าขณะนี้ตนกำลังยืนอยู่ณสถานที่ใด ดีเจข,ของบริษัทร,รับทําโฆษณารายนี้จะถูกควดน้ําเมาสีดําร้อนที่ตนเองรับทําโฆษณาในสมัยที่เป็นมนุษย์ล่วงลนลงมาจากเบื้องบนทับร่างของสัตว์นรกจนกระทั่งแหลกเหลวต้องเวียนตายเวียนเกิดอย่างสยดสยองอยู่เช่นนี้ด้วยความทุกข์ทรมานอย่างยิ่ง สัตว์นรกรายนี้คืออดีตนักคิดนักออกแบบโฆษณาขายน้ำเมาในทันทีที่เกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์นรกจะรู้สึกปวดหัวอย่างหนักเพราะในสมัยที่เป็นนได้ใช้หัวสมองคิดอย่างนหนักในทางที่ผิดดังนั้นหัวจึงหววหนักขึ้นหนักขึ้นหวมหนักขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุด หัวก็จะแตกระเบิดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นนอ้อยเมื่อหัวของสัตว์นรกแตกระเบิดออกก็จะมีน้ำกรดส,สีดำร้อนไหลออกมาค่อยๆกัดละลายเผาไหม้ร่างของสัตว์นรกจนกระทั่งแหลกเหลวหรือแต่เพียงราบน้ำกรดส,สีดำและจะบังเกิดขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับทุกทรมานต่อไปในทันที